สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูกิจการของลูกค้าเจ้านี้ ที่ตัดสินใจซื้อตู้น้ำมันกับทางเราถึง 11 ตู้กันนะคะ ที่ลูกค้าท่านนี้ตัดสินใจติดตั้งตู้น้ำมันไว้หน้ารีสอร์ทเป็นเงินสดทั้งหมดเลยนะ 11 ตู้นะคะ ตอนแรกที่ไปลงเริ่มต้นจากแค่ 2 ตู้เท่านั้นนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น 11 ตู้อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้ามาเติมเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวกัน จะได้ไม่ต้องแย่งกันเติมเนาะ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญและแบงก์อัตโนมัติ ADT ของเรามีบริการจัดส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศทั้งเงินสดและเงินผ่อน เงินผ่อนไม่ตรวจเช็คเครดิตบูโรนะคะ เพียงลูกค้าเตรียมสถานที่ให้พร้อม น้ำมันเริ่มแรกที่ 100 ลิตรขึ้นไปนะ นอกจากจัดส่งและติดตั้งให้ฟรีแล้วนะคะ ทางเรายังมีช่างคอยบริการถึงที่พร้อมรับประกันนานถึง 5 ปี ส่วนเรทการผ่อนตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 2,900 บาท ผ่อนระยะยาวได้เลย เพราะเรามั่นใจว่าตู้เราไม่พังก่อนลูกค้าผ่อนหมดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มีทำเลดีๆ ลองเอาไปติดตั้งไว้ดูนะ ไม่กินไฟไม่เปลืองพื้นที่ ไม่ต้องจ้างคนงานลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดไปจนกว่าตู้จะพังค่ะ